สวัสดีครับวันนี้ช่างพาซ่อมจะพามาดูการซ่อมทีวี วันนี้จะเป็นทีวี Sharp ครับรุ่น แอล ซี สามสิบสอง แอล อี หนึ่งห้าศูนย์ เอ็ม ครับ อาการก็คือภาพ จะเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ นี่ครับนี่ภาพเดินเนี่ยครับนี่ นี่ นี่ครับออกเป็นสีแดงๆนะเห็นไหมครับเนี่ย ภาพจะไม่สวยนะครับ นี่ เรามาดูว่าอาการลักษณะแบบนี้เราจะแก้ไขยังไงได้ไหมจะเป็นที่จอไหมหรือจะเป็นที่อะไรนะครับเดี๋ยวเราเรา อ่ามาติดตามดูนะครับ หลังจากที่เราแกะฝาหลังออกมาครับสำหรับรุ่นนี้ก็ จะมีอยู่สองบอร์ดนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ supply ก็คือชุดนี้อ่าเนี่ย supply ก็ ตัดออกไปคงไม่มีปัญหานะครับ อ่าเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าเมนบอร์ดนะครับเจ้าเมนบอร์ดเล็กๆนะครับตัวนี้ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็จะเป็นเจ้าเมนบอร์ดนะ ส่วนนี้ก็สายเข้า เข้าจอนะครับจอก็ไม่มี T-con นะรุ่นนี้ครับ อันนี้ก็จะเข้า T-bar จอไปเลยนะครับนี่นี่ ส่วน T-bar จอก็อยู่ด้านล่างนี่ไม่ต้องแกะออกมานะ นะ สำหรับอาการลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเป็นที่ ส่วนมากนะจะเป็นที่สายชุดนี้ นะ อาจจะเกิดการสกปรกหรือเกิดคราบอะไรต่างๆนะเนี่ย เราต้องจำเป็นต้องถอดออกมา ทำความสะอาดดูก่อนนะครับเบื้องต้นครับอันดับแรกเลยนะครับเนี่ยให้ถอดชุดนี้วิธีถอดก็ไม่ยากครับจะมี เนี่ยกดเข้าไปนะเนี่ยกดด้านข้างนะจะมี เล็กๆอยู่ครับเนี่ยกดออกไปก็ค่อยๆดึงนะครับเดี๋ยวนะ เนี่ยกดออกมาแล้วเห็นไหมครับ ก็จะทำความสะอาด ชุดนี้ฮะเดี๋ยวก็ ใช้กระดาษทรายก็ได้ครับ กระดาษทรายละเอียด เนี่ย ขัดแล้วนี่เนี่ย ตรง ตรงจุดนี้นะเนี่ยเนี่ยแถบนี้นะ ขัดออกเลยครับมันอาจจะเป็นคราบเขม่าคราบอะไรติดเนี่ย ก็เลยทำให้ สัญญาณมันเพี้ยนไปนะ อาจจะไฟเขาไม่สะดวกอย่างนี้นะ อ่า เนี่ย นี่ ขัดออกแล้วก็ยางลบนะฮะ อ่า ลบๆอีกทีนะ ใช้แปรงโอเค เดี๋ยวเราจะลองดู ว่าจะผ่านไหมนะอ่า มาโอเค เดี๋ยวทีนี้ก็จะเสียบปลั๊ก เปิดทดลองดูครับ ติดแล้วตอนนี้แบ็คไลท์ติดแล้ว พลิกขึ้นมาดูก่อนนะครับ ดูตัวหนังสือเอา อ่าก็น่าจะโอเคหรือเปล่าเนี่ยโอเคน่าจะโอเคอยู่นะเดี๋ยวเราจะ ต่อสัญญาณเข้าไป
ตัวเองอยู่ตลอด
เนี่ยเห็นไหมครับภาพปกติแล้ว ตอนนี้ ก็จะไม่ไม่มีขอบ เขียวๆนะ เห็นไหมครับ ก็แสดงว่าใช้ได้ครับ
ฉันว่าฉันเป็นคนแบบนั้น
นี่
แน่นอนเมื่อก่อน
เราก็จะ เปิดทดลองดูสัก
คือคาราเต้และคน
ชั่วโมงหนึ่งฮะเปิดผลทดลองดูสักชั่วโมงหนึ่งว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมหรือยังไงครับอ่านี่
คำพูดให้กำลังใจของเขา
ดูอาการน่าจะผ่านแล้วตอนนี้อ่าเดี๋ยวนะ
เมื่อนานมาแล้ว
อ่า
เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกเศร้ามากหน่อย
เราก็สรุป
เสร็จแล้ว
ว่า สาเหตุของการเสียก็คือเกิดจาก
ใจอะไรหรือเปล่า
สาย
แบบมีอารมณ์
เข้าจอมัน
สภาพ
เกิดสกปรกนะครับทำความสะอาดก็ใช้ได้ปกติครับนี่ ก็หวังว่าคงคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ได้รับชมนะครับ
เขาเห็นฉัน
ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรา
โลกนี้ไม่มีอะไรรอบ
กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่าง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เธอมีสองทางเลือก